สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่เทศบาลตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุกท่านครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับพาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับของการตั้งเวทีหมอลำนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่ง อยู่ที่เทศบาลตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ซุ้มไฟไว้อย่างงามเลยครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวผมก็สิพา พี่น้องนะครับย่างผ่านเข้าไปในซุ้มไฟนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมก็สิย่างเข้าไปขออภัยเด้อครับเด้อสิย่างเลยเด้อครับเนี่ย นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่ง ซุ้มไฟนะครับของเทศบาลตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพิ่นทำไฟไว้อย่างงามนะครับอุโมงค์ไฟนะครับพี่น้องครับ ที่เทศบาลตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งวันนี้มีหมอลำนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันนะครับบรรยากาศหน้าเวทีหมอลำครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ เอาละครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮายางเข้ามาทั้งในแล้วนะครับ ผมกับสิพาทุกท่านนะครับยางเข้าไปชม บรรยากาศหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่แหละครับถึงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศของ หน้าเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ นี่หมองขายบัตรเพิ่นนะครับ บัตรเท่าใดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ก่อนพี่น้องมื้อนี้ ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลดอกจานนะครับ ซื้องานเพิ่นนะครับพี่น้องครับ เทศกาลดอกจานครั้งที่ 17 จัดโดยเทศบาลตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ19นี่มีบิ๊กวัน20มีปฐม21มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บัตรจักบาทครับมื้อนี้
บัตร120ค่ะ
อ๋อบัตร120 บาทเนาะครับเนาะเด็กน้อย60 บาทบ่ครับเนี่ยเขียนไว้นี่ อ๋อเด็กน้อย60นะครับพี่น้องครับเทศบาลตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นส่วนมาเด้อมาเบิ่งหลายๆเพิ่นว่านะครับพี่น้องบัตร120 บาทเด้อครับพี่น้อง อ้าวเพิ่นมีกล้องวงจรปิดรักษาความปลอดภัยเอาพี่น้องครับไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ <laughs> สวัสดีครับ อ่ะ อ่ะ พี่น้องครับ มาหน้าเวทีแล้วนะครับ พี่น้อง เอา เดี๋ยวสิพาไปชมหน้าเวทีเด้อบาดนี้ หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ กล้องอีกตัวหนึ่งนี่บ่ค่อยชัดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดรับชมทางเฟซบุ๊กนี่สิบ่ค่อยชัดปานใดนะครับ แต่ทาง YouTube นี่จะโอเคอยู่ครับ เพราะว่ากล้องมันโฟกัสดี มันชัดดีนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ มื้อแลงครับ เทศบาลตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้เวทีเพิ่นกะยังบ่ทันเรียบร้อยเต็ม 100% นะครับ พี่น้องครับ กะไฟสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ทันได้เอาขึ้นนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ มาถึงหน้าเวทีแล้วครับ พี่น้องครับ เบิ่งเสื่อ เบิ่งเสื่อ เบิ่งสาดเด้อครับ พี่น้องครับ โอ้ย สุดยอดครับพี่น้องครับ เสื่อสาดตอนนี้ก็มาเต็มที่แล้วนะครับ พี่น้องครับ เสื่อสาดของหน้าเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็เสื่อสาดมาเต็มแล้วนะครับ พี่น้องครับ โอ้ โอ้ เสื่อสาดหลายแล้วครับ พี่น้องครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ โอ้ มีนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนพี่น้องนี่ ผู้ใดนี่ ครูหนาเพิ่นว่านะครับ พี่น้องครับ ครูหนาเพิ่นว่า นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือบรรยากาศนะครับ ของหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องครับ คืนนี้นะครับ คืนวันที่ 21 มกราคม 2567 นะครับ แสดงที่เทศบาลตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ พี่น้อง เรียนเชิญทุกท่านนะครับเด้อ มาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ